สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้สิมาฟังแนวทางเด็ดๆ จากเสี่ยจวนนะครับผม สิเด็ดส่ำใดนะครับ มาฟังกันจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อสิได้ติดตามเสี่ยเอกนะครับเด้อ ไปฟังกันครับ
ตอนนี้กี้ผมก็เคยอีหลีล่ะ ชีวิตจริงผมก็เคยอยู่ ที่ว่าตั้งแต่ผมเป็นบ่าวพุ้นล่ะ
ครับผม
ผมก็ไปเมืองนอกกันล่ะ กับผู้สาวจีนนั่นล่ะ สุดนั่นล่ะ
<laughs>
ผู้สาวจีนอยู่ไต้หวันล่ะ ข่มขืนผม
<laughs>
ตะกี้ก็เป็นคือกัน ตะกี้ผมหล่อเนาะ มันก็ธรรมดา วันนี้มันปานเก่า อันนี้ผู้ฮ้ายใหญ่แล้ว แล้วมันเรียนได้
โอ้ย เสียแล้ว โอ้ หุ่นดีด้วยใช่ไหมเสี่ย
ตะกี้ก็หุ่นดี แอวบางร่างเล็กเนาะ แอวกิ้วแม่เป้งเลยกี้เนาะ นี่แอวกิ้วแม่กินนู่นบ่เป็นท่าเด้ แอวกิ้วแม่กินนู่นคือบ่มีแอวมันว่า
ซ้ำกันเบิดเอาเตี้ย
แอวกิ้วแม่เป้งมันยังเป็นตาเบิ่งกันว่ามันแอวน้อยๆ เห็นว่าล่ะ คู่มื้อนี่เป็นแอวกิ้วแม่กินนู่นแล้วครับ มันมาแห้ง แล้วบ่มีแอว คนบ่มีแอวจังซี่นะครับ แต่ว่างวดนี้ไอ้เอฟซีลองเอาไปหยิบเบิ่งครับ
ครับผม
ผมจะได้ก็ผมก็ไม่พลาดได้อยู่แล้วครับ ผมถูกแล้ว ไม่ได้ว่าผมจะจับคู่ถืกบ่เท่านั้นล่ะ ไอ้เอฟซีลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ผมยังไงผมก็จะคัดสรรมาอย่างดีนะครับ
ครับผม
ผมอยากให้เอฟซีเพิ่นถืกนำผม คือของผมเนี่ย ผมบอกเพิ่นถือว่าก็มีความสุขจังซี่ไหมครับ
ครับ
ผมอยากให้มันหน่อยที่สุด ผมคัดมาน่ะ ผมอยากให้เอฟซีผมถืกอีหลี ด้วยความจริงใจจากผมนะ ผมอยากให้มันถืก ผมบ่อยากให้มันผิดหวังจากผมเลยครับ
ครับผม
ตัวผมมักที่สุดที่นี่เนาะ ผมก็มัก 15 75 85 นะครับ
มักเลขล่าง
เลขล่างนะครับ แต่ก็กันบนไว้นั่นเด้อ หามันพลาดเนาะ อย่ามาหาเฮงเนาะ
ครับผม
แนวกับบนรู้เนาะ ว่ามันออกตัวไหน ผมอยากบอกตัวเดียวเลยล่ะ
อันนี้คือตัวท็อปเนาะ
ตัวท็อป ตัวท็อป สามตัวนั่นแหละครับ โดยมากเขาจะถูกแต่เลขล่างเลย ละทดสอบเบิ่ง ผู้ว่าผู้บ่เคยถืกแล้วผมจะเทียไม่ผิดหวังครับ ตามผมเนาะครับ ไม่มีขาดทุนเลยครับ ปีหนึ่งผมให้ปีหนึ่งเลย
ขั้นตามอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนั้นก็สตาร์ทกับเขาแล้วเป๊ะแล้วเลย
ครับผม เขาเต็มๆ แล้ว
สองแล้วเลย มันปาดอาญะเลย ก็ให้เป็นของขวัญตรุษจีนซะ
ตรุษจีนวันนี้
ของขวัญ โอ้ อั่งเปาให้ทุกคนเลย แน่นอน อั่งเปาให้ทุกคนเลย ผมมีเอาให้อั่งเปาให้ทุกคนเลย เอาไปเลยครับ เอาไปเรียนลองเบิ่ง วิ่ง 5
ครับผม
เน้น 5 จักหน่อย ล่าง
ครับ
จังซี่นะครับ
ครับผม
เน้น 5 4 เขาก็กันทุนไว้ก็ได้ บ่มัก แต่บนผมว่ามันเป็น 4 ล่ะ บน ผู้หญิงหลายหลายเหลือเกินครับ แล้วก็มี 4 จักอี 4 หยัง 4 ต่างๆ ล่ะที่
อืม
เออถือเวลาคือ14เนาะ
ครับ
มันจะโดดเลยเนี่ยบ่ออกเอาเลขสามตัวให้เพิ่นมันเป็นอย่างครับ
อ่า ฮะ
ตัวสามตัวเลยค่ะเสี่ย
ขออีกชุดเนาะ
อ่า
ครับ
514ไปครับเอาเลขบน
อื
งามบ่
เสีย
ม
บ้านเลขที่เป๊ะตึง 514แล้วค่ะเสี่ย
<laughs>
อืม
โอ้ห้องแอกแอกมันขึ้นนี่บ่เนาะเสี่ย
เออเป็นลักษณะนี้ผู้ชายกับผู้หญิงเลยเรื่องอะไรเนาะ
โอ้
ไอ้คนเดียวซะ
อ่าแม่นค่ะ
ครับผม
มันเป็นแต่สร้างโพด
อันนี้คือเตียเสียตีให้
เออ 514
ครับ โอ
ไอ้ตัว้เดียว
เอาบัดนี้สรุปสิ
เออมันประมาณจะโดดหลายปีแล้วฮะมันพกโกกมาอีก
บ่แน่ครับทุกตัวมีโอกาสมากเนาะ
อืม
แมนแมน
เสียเนาะ เด็ก
เพราะมันฝันดีเหลือเกินนะครับ
เออ
ฝันแต่แบบเก่า เลขผมเนี่ยไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับที่ผมให้ไป ให้แล้วซื้อได้เลยครับ
อืม
ที่ได้ว่าซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆเท่านั้น ท่านจะได้หลายไปเรื่อยๆจะอย่าให้มันเดือดร้อนเจ้าของ อย่าให้มันเดือดร้อนกระเป๋าเจ้าของ
ครับผม
ซื้อให้พอเพียงนะครับซื้อเอาอย่าให้มันเดือดร้อนเจ้าของ อย่าไปยืมมาซื้ออยู่กับผมไม่มีผิดหวังครับ
อืม
จนว่าสิ้นปี คุณเก็บทุนไว้ก็แล้วกัน
อืม
ผมบอกถูกอยู่แล้วแหละ
ครับผม
เออผมบอกถูกอยู่แล้ว ไอ FC ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งถ้าผู้มัก
ครับผม
ผู้บ่เคยถือกับผมจะเทียไก่ถือสร้างวันเลยเนาะ
อืมเพิ่นรอคอยเสียอยู่ก็ได้
ครับ
อืม คือรอคอยโพดทั้งคนก็ได้แล้วไปอะไรก็ถาม
โอ้บางคนก็ว่าถามซองเสียมื้อนั้นเสียก็ใส่เสื้อมาถูกเด้ค่ะ
เจ้
อ่า
95อยู่ใน
เดี๋ยวเราไม่ได้เบิ่งเลยเด้
1953แค่ส่องแต่ว่านี่ไม่มีอะไรส่องเลยหาอยู่
<laughs>
ก็ดีๆหน่อยๆดีๆวันหน่อย
1984 อ้าว
โอ้เสียอ้าวพี่น้อง
อ้าวนี่ เอา
ใส่เสื้อ 1984
เออลงไปว่าของหัวเราพี่
โอ้1984
อ้าวพี่น้อง FC
อืมเอามีเสย
เจรณามึง
โอ้พี่น้องเอ้ย
1984 ครับเด้อ
เอาหัวเห็นเหลียวเห็นว่าดีว่า
<laughs> เออ
ผู้ใดตามเบอร์เสี่
เอา 84 ข่อยกับ 94ว่า
ยจวนครับ
โอ
984 ก็ตรงเลขของเสียตัวนี้นี่
้
อืมเอามันก็คือกันด้วยจ้ะ
เอา แคปภาพเด้อผู้ใดก็ได้พิจารณามึงเอามักเสือของเสียเพิ่นกะ1984
คือเหมือนมาเลอว่าเนี่ย้
โอ โห
ไม่บอกให้ว่ายังไงกันเลย
เอาพูดค่ะค่ะค่ะ
<laughs>
ให้เพิ่นทั่วถึงกันซะ
เออครับผม
ค่ะ
เออ FC ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะครับเนาะ
ค่ะ
ผมฝันแล้วล่ะฝัน แต่ไม่อยากพูดให้ใครฟัง
อืม
เอาเป็นเลขดีกว่าอย่างนี้ครับ
<laughs> เออ
ค่ะ
ฝัน ได้4กับ5ครับ
ครับผม
5อยู่ล่าง
ค่ะ
อืม
4อยู่บนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมให้05 15 75 85อยู่ล่างนะครับ
ค่ะ
ตัวเน้นผมก็คือ15 75 85ครับ
ครับผม
อืม
บนก็4นะครับผู้หญิงเยอะ04
อืม
14 74 84ครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็3ตัวตรง
อ่า
514
ครับผม
514
จัดเป็นอัลบั้มชุดพิเศษสำหรับตรุษจีนปีนี้นะครับ
ครับผม
ให้ทุกคนเป็นอังเปาเลยรับทรัพย์ทุกคน
อ่า รับทรัพย์แท้พี่น้องเอ้ย ครับตามเสียจวนเนาะ
ตลอดปีตลอดไปนะครับอยู่กับผมนะครับ
อืม
ถูกแน่นอน มันว่าฝันเลี่ยงกันคือเลี่ยงกันโหดเลี่ยงกันเกินเนาะ
อื ม มันบ่แล้วบ่เสี่ย
จังหวะ
มันจั่งใดสิจั่งมาฝันต่อกันสองคืนสามคืน
คือฝัน ผมบ่เคยเห็นปานจากเสีย แสดงว่าอยากให้ถือหลาย
<laughs> โอ้อยากให้โชคแข้ง
เออ
อืม
บัดนี้ผมไปฝันแล้วได้ขึ้นเลยผมเลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
โอ
โอ้เสี่ยหยิบตัวไหนคะใบน่ะ
้
เออไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ ผมไปซื้อไว้อัน75กับ514
อืม
อืม
โอ้ซื้อ
สามตัวนี่หยิบเลยเหรอ
เออ 514ไปซื้อไว้มันฝันแค่นี้บาทเนี่ย
โอ
อา
้
โอ้คือลงทุนตัวนี้ไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่น เออผมว่าคือวันที่20ผมฝันบ่
ค่ะ
ครับผม
ผมได้ไปซื้อไว้ผมไปตลาด
อืม
อืม
ผมซื้อ75ครับ514ไว้
อืม
514กับ614ผมซื้อไว้นะครับ514 614 714ผมซื้อไว้เจ้าตัวผมมาอีดีคือ514นะครับ
อา
514
บัดนี้มันฝันแต่อันนี้แม่คือเข่านะบ่เลขว่ะ
อืม
เขาไม่ได้ถือเลขหลายล้านแท้ ลอตเตอรี่ก็จะถือเลขก็จะถือ
<laughs> เออ
หลายอย่างแท้ FC ลองเอาพิจารณาเบิ่งครับ
อืม
ถ้าใครชอบมันก็ตามได้อย่างนี้ครับ
ครับผม
เลขผมน่ะ มันเป็นเลขนอนเอา เลขนอนเอานะครับ
ค่ะ
เลขมีที่มาคือนอนเอาครับ การปันได้มันก็คือที่มีที่มาอันบอ
<laughs>
ครับ
เออคือ5กับ4นะไม่พลาดครับ
อืม
จังซี่นะครับ บ่ต้องลงทุนตัวละหลายดอกครับเอาซ้ำนี่ของผมก็ได้แล้วจังซี่นะครับ ให้มีทุนก่อนคือของผมมันมีทุนแล้วดิ
ค่ะ
ผมเริ่มสิ้นปีผมได้กำไร600,000 บาทครับ
อื
อืม
ม
ถ้าเราจดสถิติไว้เลยครับว่ามา เรียนคือบ่แม่นครับผมต้องมีกำไรนะครับผมเรียน ของผมไม่มีผิดหวังเพราะว่าผมจะเอาเพราะผมเรียนวิ่งหลายกว่าเกียบผมเรียนนะ
ค่ะ
ผมจะเรียนเลขตัวเดียวจังซี่นะบัดนี้ FC เพิ่น ทุนบ่หลายจังซี่ผมก็อยากให้เพิ่นถูกเนาะ
เออ
อืมก็เลยจับคู่ให้
แล้วผมได้จับคู่ให้จังอีแม่นบ่แม่นจังซี่นะครับ
อืม
ถ้า FC บ่มักคือผมก็จับเอาเอง
ครับผม
เออจับได้เลยครับ
คือแนวคือในฝันน่ะเนาะ
แม่น
อา
ผู้มักจับตัวนี้ก็จับใส่
ครับผม
ท่านมัก3ใส่ก็3 5ใส่3 4ใส่ก็จบเป็นว่า
ครับผม
เพราะว่ามันคือก็ได้5กับ 4เออท่านมักเก้าใส่ก็ท่านเอา9
อามีอยู่แล้ว
5 9 4ใส่ก็ได้
ครับผม
บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ครับ
อา
ให้หมดทุกคน
อืม
ถ้าผมจับบ่ถือก็ขอโทษจังซี่นะครับ
ครับผม
บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเลขผมน่ะผม
ครับ
อยากให้คนถืออีหลีผมจึงมาเว้าจังซี่นะครับ
อืม
ผมลงทุนเอง
ค่ะ
อยากให้ FC เพิ่นได้ ผมลงทุนเองทุกบาททุกสตางค์ผมลงทุนเองหมดนะครับ
<laughs> เออ
ถ้าท่านบ่ถือผมก็บ่ถือคือกันจังซี่นะครับ
อืม
ผมอยากให้ถือผมก็มีความสุขของผมถ้าผมบอก FC ถือนะครับเมื่อดีว่าสิบ่ผิดหวังล่ะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่สองนะครับงวดที่จะไปงวดที่1 กุมภา
ครับผม
ดูอีกนะครับ ดูบ่อยๆนะครับกันลืม
อืม การเริ่มนะ
ครับผม
ผู้ใดเห็นแล้วก็เอาไว้เลย หายังเสียงก็เอาใส่ จังซี่นะครับFC ก็สิ ได้บ่บ่นึงก็ได้ผู้ใดน้อยก็มีเพิ่นว่าก็มีเยอะจังซี่นะครับแต่เพิ่นจะเรียกวิ่งผม
อา
เรียกวิ่งมีที่มาคือนอนมาจังซี่ครับ นอนเอาเลยครับ
เออเลขนอนเอาเด้อพี่น้องที่มีที่มานี่ติ
บ่ได้ซื้อเลยครับ
บ่แม่นมาจากกองสลากเนาะ
บ่เอาของผมโดยตรง
ติ
บ่หลุดจากกองสลากบ่มาหยัง
ติ
พี่น้องผมฝันเอามันหลุดจากของผมเองจังซี่นะครับ
ครับผม
ครับ
ไง FC พิจารณาดู ถ้าใครชอบก็ตามนะครับ
อืม
ถ้าชอบต่างก็สวนกันไปเนาะ
ครับผม
ครับผม
ผมก็มีแค่นี้นะครับเด้อ FC เด้อ
ครับผมั
คร บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ร่ำรวยทุกคนร่ำรวยทุกคนร่ำรัวยทุกคนครับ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 
ครับสวัสดีคร บ
ขอบคุณแนวทางเสี่ยจวนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เลยตามเสี่ยจวนอยู่เนาะพิจารณาด่วน
โอ้
จัดได้เลยพี่น้อง
เรียนคือว่าแมนครับ ผมต้องมีกำไรนะครับ ผมเรียน ของผมไม่มีผิดหวัง เพราะว่าผมจะเอาเพราะผมเรียนวิ่งหลายกว่าเกียบผมเรียนนะ
ค่ะ
ผมจะเรียนเลขตัวเดียวจังซี่นะบัดนี้ FC เพิ่น ทุนบ่หลายจังซี่ผมก็อยากให้เพิ่นถือเนาะ
อา
ก็เลยจับคู่ให้
แล้วผมได้จับคู่ให้จังอีแม่นบ่แม่นจังซี่นะครับ
อืม
ถ้า FC บ่มักคือผมก็จับเอาเอง
ครับผม
จับได้เลยครับ
คือแนวคือในฝันน่ะเนาะ
แม่น
อา
ผู้มักจับตัวนี้ก็จับใส่
ครับผม
ท่านมัก3ใส่ก็เอา3 5ใส่3 4ใส่ก็จบเป็นว่า
ครับผม
เพราะว่ามันคือก็ได้5กับ4
อามีอยู่แล้ว
ท่านมักเก้าใส่ก็ท่านเอา9 5 9 4ใส่ก็ได้
ครับผม
บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ครับ
อา
ให้หมดผู้คน
อืม
ถ้าผมจับบ่ถือก็ขอโทษจังซี่นะครับ
ครับผม
บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเลขผมน่ะผม
ครับ
อยากให้คนถืออีหลีผมจึงมาเว้าจังซี่นะครับ
อืม
ผมลงทุนเอง
ค่ะ
อยากให้ FC เพิ่นได้ ผมลงทุนเองทุกบาททุกสตางค์ผมลงทุนเองหมดนะครับ
<laughs> เออ
ถ้าท่านบ่ถือผมก็บ่ถือคือกันจังซี่นะครับ
อืม
ผมอยากให้ถือผมก็มีความสุขของผมถ้าผมบอก FC ถือนะครับ เมื่อที่ว่าสิไม่ผิดหวังล่ะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่สองนะครับงวดที่จะไปงวดที่1 กุมภา
ครับผม
ดูอีกนะครับ ดูบ่อยๆนะครับกันลืม
อืม การเริ่มนะ
ครับผม
ผู้ใดเห็นแล้วก็เอาไว้เลย หายังเสียงก็เอาใส่ จังซี่นะครับFC ก็สิ ได้บ่บ่นึงก็ได้ผู้ใดน้อยก็มีเพิ่นว่าก็มีเยอะจังซี่นะครับแต่เพิ่นจะเรียกวิ่งผม
อา
เรียกวิ่งมีที่มา คือนอนมาจังซี่ครับ นอนเอาเลยครับ
เออเลขนอนเอาเด้อพี่น้องที่มีที่มานี่ติ
บ่ได้ซื้อเลยครับ
บ่แม่นมาจากกองสลากเนาะ
บ่เอาของผมโดยตรง
ติ
บ่หลุดจากกองสลากบ่มาหยัง
ติ
มีแต่ผมฝันเอา มันหลุดจากของผมเองจังซี่นะครับ
ครับผม
ไง เอฟซี พิจารณาดู ถ้าใครชอบก็ตามนะครับ ถ้าชอบต่างก็สวนกันไปเนาะ
ครับผม
ผมก็มีแค่นี้นะครับเด้อ เอฟซีเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟซี ร่ำรวยทุกคน ร่ำรวยทุกคน ร่ำรวยทุกคนครับ ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณ
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ
เลยตามเสี่ยจวนอยู่เนาะ พิจารณาด่วน จัดได้เลยพี่น้อง